หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอือหือสี่พันเก้าถ้าเงินไทยประมาณอ้าติโทขาหมูอันเตี้ยเก้าขีดมาถ้ากินมันแปงสวัสดีค่ะท่านผู้ชมโบนะคะ วันนี้กับปาท่านผู้ชมมาอยู่ที่เนตโซที่อคูเรรี่นะคะดูโอ้ยบนบนเข้ามาได้หมาหมาห้ามเข้าเข้ามาข้างในนี้ก็จะเป็นพวกขนมปังนี่เนาะ
เอออ๋อนั่นไงบอก
อ๋อวันนี้โบมาตามหาบะโอนะจ้าบะโอที่นี่คือมันอร่อยมากอ่ะบะโอแกนหนึ่งก็ประมาณร้อยบาทเนาะร้อยกว่าบาท
โลละนะ
อ๋อกิโลละเหรอเออแม่นนี่ไงสำหรับหนึ่งกิโลบนเลือกอะ
ผมก็ต้อง
เดี๋ยวให้บนเลือกเพราะว่าโบจะไว้ใจบนมากในการเลือกบะโอ
ผมก็ต้องไว้ใจมากแบบนี้นะ
อันนี้เหมือนเลือกบะโอนี่ต้องฮื้อตามันแบบเป็นแบบขยายขยายไงหรือว่าจะแกนนี้ดีป่ะ
แค่นี้ไงนี่ได้แน่นอน
อ่ะ แกนนี้ได้อะถ้าได้ก็ไปละเดี๋ยวเรามาดูบะม่วงนะคะอันนี้คืออ่าอาจจะเป็นบะม่วงเกิงบะเขียวอีเนาะ <laughs> อันนี้ก็โลประมาณร้อยกว่าบาทแล้วก็มีองุ่น
ข้าว
คือเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเข้ามาในร้านแล้วเราจะเสี่ยงตังไปเท่าไหร่บะโอหนึ่งแกนเนาะองุ่นนิดหน่อยบนองุ่นนี่ต้องชิมกันนะว่ามันลำบะลำอ่ะ
ชิมแน่
ที่ค้านกินเขาบ่ชอบซื้อตานปอปกติเนี่ยถ้าโบซื้อเนี่ยโบจะซื้อแค่เตะนี่นักไปเอาแต่เอะถ้าโบซื้อเนี่ยเอาแต่อีปอโอ้โหซื้อเยอะมาก
หนึ่งกิโลไง
โอ้โหโลเท่าไหร่เนี่ยองุ่นเนี่ยหาราคาก่อน
ผิดมึงบ่ต้องบอกไป
บอก <laughs> คือถ้าพอราคาแล้วโบบอกว่าน่าถ้าซื้อมันแพงอันนี้ก็เป็นหัวไชเท้าเนอะเนี่ยอะไรโลละร้อยกว่าบาทบนเอายังไง
ไป ส้มเอาไว้ส้มน้อย
เอ๊ะส้มอันนี้ส้มน้อยส้มนี้ส้มบะลำ
ส้มบะลำ
บะลำบะลำบะลำเพราะว่าส้มเนี่ยมันจะติดเปลือก
เอาจิ้มก่อนป่ะ
โอ้ยบ่ได้กินบ่ได้ <laughs> ส้มน้อยบ่ดอกโลละเท่าไหร่เนี่ยเอ้ยเก้าร้อยกรัมสี่ร้อยเก้าเก้าถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณร้อยกว่าบาทเนาะร้อยหนึ่งอะคือมันจะแปลงไปไหน
เพราะว่า
มาเต้ามาเต้าโลละห้าสิบหกสิบบาทพวกอาหารที่แบบว่าเหมือนเป็นวิตามินนี่เนาะ
อืม
กินแล้วมีพลังมีวิตามินอันนี้ไปเล่นหิมะมานะพอพระเก่งดอกเซ็กซี่สุดๆ
เอาไข่ละ
<laughs> ไข่เหลือกี่แกนบ้านเรา
สามสี่แกน
เอาไข่แผงหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูไข่แผงหนึ่งซึ่งมีสิบสองแก่นนะเจ้าจะราคาเท่าไหร่เนาะไข่นี่แผงเท่าไหร่นะ
แข่งสิบแกน
อีบ้าแน่นี้น่าจะไข่มั้งเนี่ยเจ็ดร้อยสิบสองแก่นเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยนี่
แกนสิบแกน
อ๋อสิบแก่นเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยไปตกอยู่ที่ประมาณร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบเนาะกับสองร้อยบาทน่าเลี้ยงไก่และขายกินคนเดียวเนาะ
เอาไปซื้อไก่ พวกทำหมูกรอบเป็นไว้อยากกินหมูกรอบอะ
โอ้ยมันยังค่อยกินอ่ะเอ้ยแค่คิดกับแบบยายหญิงหยุ่ยแล้วกินทุกวันหมูกรอบอะ
ขอว่าอยากกินทำเป็นใช่ปะ ต้มแล้วก็จะได้
บ่ยาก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 เอาใส่ตู้อบไปเลย อุ้ย วนซื้อขาหมูไปต้มดีกว่าเขาว่า
อยากกินพะโล้ขาหมู
ขาหมูหนึ่งขาจ้ะอื้อบ่ต้องกินหรอกหมูกรอบอะ หมูกรอบบ่ตั้งกินเชื่อพี่เชื่อพี่แล้วน้องจะเจริญ
จะปองกินวันเนี้ย ขาเดียวนะ เอาขาใหญ่ๆได้
เดี๋ยวเขากินจิ้นบนกินกระดูก <laughs> เดี๋ยวจะซ้อขาใหญ่ๆขาใหญ่กว่าขาหมูก็ต้องขาโบนี่แหละจ้ะ เห็นก็เนี่ยเอามาเช็คราคาประมาณสี่ร้อยกว่าบาทเนี่ยหน่อยสี่ร้อยกว่าคนนี้แหละ อ่าเช็ค
จริงเหรอ
เช็คว่าเป็นหรือเปล่า
เอา มัน มันดับแล้ว มันตายแล้ว
เดี๋ยวเรามาเช็คตามเพจ มันมีเครื่องเช็คหลายอันอยู่นะเจ้า บนนี้รอเขา ในพอดอให้เช็คพอดอ ซูมอิน
เจ็ดร้อย
ป้าดติโท ขาหมูอันตะเอีย
สองร้อย
บ่ถึงสองร้อยประมาณร้อยแปดสิบอะร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบกี่กรัมเก้าขีด บ่ถ้ากินมันแปลง
ไปเอามาอีกอันหนึ่งไป
ป้าติโทเขาเออบ่แก้เอามันแปลงหยิบบ่แก้
ใช่อันนี้
<laughs> คือปกติอะถ้าโบน่ะโบจะบ่ค่อยหยิบนะเจ้าพวก ของอย่างตีน่ะ โบจะเอาที่มันลดราคา ว้ายสองอันพันสี่ ประมาณอ่ะขาหมูสองแกน
ไป
ขาหมูสองก้อนถ้าเป็นเงินไทยเท่าไหร่แฮมบน ฮะ
สามร้อยไป
ขาหมูสองแกนสามร้อยกว่าบาท ขอ อันนี้เราก็จะย่างมาตี้ในโซนซีเรียลนะคะ ซีเรียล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 ที่นี่น่ะมีรสชาติแต่ละ มีอันนี้มีอันนี้เนาะมีนี่เหี่ย มีแต่อะมีประมาณแต่ละ ไอ้อย่าง
หืม
บนนับไอ้อย่าง
บันไดนับเลยอ่ะ
เดี๋ยวท่านผู้ชมเนี่ยเขาจะมาทอกันด้วยว่าของที่อยู่ในตะกร้าน่ะถ้าเป็นเงินไทยจะได้กี่บาทเนาะของของในตะกร้าน่ะโบขอเดาว่ามีประมาณ สามร้อยสี่ร้อยห้าร้อย ไข่สองร้อยเจ็ดร้อย องุ่นน่าจะสองร้อยแปดร้อยเก้าร้อย น้ำนี่ประมาณสองร้อย ประมาณพันร้อยถึงพันสองร้อยได้แต่ละ
แต่ไหนก็
ประมาณพันสองร้อยบาท
พันสองร้อยบาท
ขอคิดว่าประมาณสี่พัน
โบก็คิดว่าสี่พัน
เออโบคิดว่าน่าจะประมาณประมาณพันสองร้อยบาท โบคิดว่าเท่าไหร่
เพราะว่า ห้าพัน
ห้าพันห้าพันประมาณพันห้า
อืม
พันห้าร้อย แต่เขาเดาว่าพันสองร้อยเดี๋ยวเพิ่งพอพวกแซนด์วิชเด้อ อันนี้น้ำส้ม แล้วก็มีแซนด์วิชเขาก็จ่ายตังเองไง
เข้าใจตังเองไหม
อันไหนเร็วเขาไปอันนั้นนะกะ ที่นี่มันก็จะมีแบบว่าให้ใส่สตังค์เองเด้อนะคะเดี๋ยวพอกันแคชเชียร์ทำงาน พอสแกนจากนี้เราต้องวางซินี่เนาะอะไร อู้เองกับปุ่นมาฮูนะ อันนี้ไข่ โอ้ยไข่ พี่ผิง เฮ้ยโบโอถูกประมาณร้อยสิบบาท แค่เนี้ย มันไม่ได้ถึงโลโดเนี่ยมันแปดขีด อันนี้โบฮกอะมันฮ้องว่า บินเบอร์
วินเบด
อันนี้โบโฮมันฮ้องว่าบินเบอร์ เนี่ยนะเนี่ยอ่านเอาคนเดียวเด้อไอ้โอ้ นี่เจ้าของหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เจอบ่อย
เจ็ดชิ้นเท่าไหร่เนี่ย
สี่พันเก้า
สี่พันเก้าอือหือ สี่พันเก้าถ้าเงินไทยประมาณพันสองร้อยสองร้อยสามร้อยกว่าบาท ได้ของเจ็ดชิ้นคือมีองุ่น อุ้ย อุ้ย สุมาอภัย มีองุ่น มีบะโอ มีขาหมูสองแกน มีไข่สิบหน่วย มีน้ำส้มสองขวด พันสามร้อยบาทบ้าไปแล้ว คือย่างออกมานี่รู้สึกแบบตัวเบาวิวอีเลยกะ เดี๋ยววันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะเจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนอะบาย